สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสนะคะ พบกับ เอ็ม อาร์ ดี ดี วันนี้พาชมรถนี่เลย ปรับราคาทุบราคาให้พิเศษกับเดือนมกรานี้นะคะ กับรถ Toyota Commuter ค่ะ ตัวนี้ตัวหน้ายาวรถยนต์ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดาค่ะ อ่า ให้ลูกค้าเห็นริ้วรอยกันไปเลย รถจอดอยู่โกดังบางนาค่ะ ติดกับไบเทคบางนาเลย เรียนเชิญลูกค้านะคะ วันนี้ปรับให้ราคาพิเศษเลยค่ะ ดูฝากระโปรงนะคะ ฝาเดิม ตัวนี้คันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ก็จะมีแน่ๆกันชนหน้าที่เป็นรอย ล้างขัดเคลือบสีก็สวยๆแล้วนะคะ มาดูเบาะกัน รุ่นนี้เบาะสามแถว สิบเอ็ด ที่นั่งค่ะ รถจดลงเล่มเป็นป้ายฟ้าใช้ส่วนบุคคลป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลของเราเองค่ะ ลูกค้าสามารถมาชมได้และมั่นใจว่ารถยนต์รถมือเดียว ไม่มีการกอไมล์เข้าสู่ตามรอบเลย สิบปากว่าก็ไม่เท่ามาเห็นรถเองนะคะ อ่าเดี๋ยวปีนดูหลังคากันหน่อย มีบุบไหม รถจอดโกดังบางนานะคะ ติดกับไบเทคบางนาค่ะ ดูสำเนาเล่มกันหน่อย ว่ารถยนต์รถมือเดียวไหม นี่นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า รถมือเดียว รถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนย์แคปิตอลของเราค่ะ เครื่อง สองจุดแปด ดีเซล รถสีตรงตามเล่มนะคะ ภายในนะคะ รอลูกค้าเป็นเจ้าของคันนี้นะคะ รอเนื้อคู่นะคะ เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญ อยากให้เข้ามาชมรถกันก่อนนะคะ เรามีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับ รถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ยังไม่ได้เก็บงานก็จะเห็นฝุ่นเห็นรอยกันไปเลย ที่เป็นรอยบุบตรงนี้นะคะ เก็บงานให้นะคะ อ่าเรามาดูเปิดแล้วเปิดฝาท้ายกัน คันนี้ติดตั้งผ้าม่านแล้วนะคะ ด้านข้างครบทุกจุดแล้วก็ด้านหลังนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ ยางสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ไปค่ะ ไปดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ แบบ หก สปีด อันนี้น็อตประตู ด้านนี้ก็ประตูขวาค่ะ วันนี้ Sale เอ็มให้ราคาค่ะ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท รถยนต์เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบเก้า รถจดตรงตามเล่มเลย ตัวหน้ายาวแบบนี้ ราคาพิเศษวันนี้เลยนะคะ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ลูกค้าเครดิตดีก็ฟรีดาวน์นะคะ แต่ว่าเรื่องยอดจัดก็สอบถามกันก่อนได้นะคะ สามารถเช็คกันก่อนได้ ว่าจะมีดาวไหมนะคะ แต่พิเศษสำหรับลูกค้าซื้อเงินสด ซื้อสดเราไม่มีบวกแวตเพิ่มแล้ว ราคาใบเสร็จออกตามนี้เลยนะคะ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท เรียนเชิญ เรียนเชิญค่ะ รถจอดโกดังบางนา ติดกับไบเทคบางนานะคะ มาไม่ถูกลิงก์กลางได้เลยค่ะ มีลิงก์ คิว อาร์ Code Sale เอ็ม อยู่ด้านล่างนะคะ แวะดูป้ายภาษี ป้ายภาษีจะหมดสิ้นปีนี้ค่ะ ธันวาหกแปดนะคะ รถป้ายฟ้าแท้ใช้ส่วนบุคคลค่ะ ป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่ออกห้างไม่มีป้ายเหลืองแล้วมากลับนะคะ ไม่มีค่ะ เรียนเชิญลูกค้านะคะ อยากให้เขามาชมรถก่อนค่ะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตราคานี้เลย แปดแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ทุบราคาให้ต้นปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกค้ามองหารถใช้งาน รถใช้ภายในครอบครัว รถรับส่งนักเรียนพนักงานนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ อยากดูเพิ่มเติมนะคะ มีลิงก์ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะคะ กดตรงเขียนว่าเพิ่มเติมมีจุดสามจุดนะคะ กดเข้าไปจะมีลิงก์ คิว อาร์ Code และเบอร์โทร Sale เอ็ม นะคะ อยากดูเพิ่มเติมแจ้งกันได้ค่ะ ประมาณนี้ อยากให้ลูกค้ามาชมกันก่อนค่ะ พาช่างมาดูได้ พาพี่พาน้องมาดูได้นะคะ ช่วยๆกันดูได้เลย รถเป็นเบาะสามแถว สิบเอ็ด ที่นั่ง เดี๋ยวล้างขัดเคลือบสีเก็บงานกันชนหน้ากันชนหลังสวยๆแล้วค่ะ พร้อมใช้งาน วันนี้ Sale เอ็มขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ารอดูนะคะ ว่าจะพาชมรถอะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ